โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระบวนการสืบเสาะของเด็กประถมวัย เรื่องบ่มอย่างไรให้ฉันสุกเร็ว โดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม โรงเรียนบ้านผาฮาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง ครูที่ปรึกษา นางประวินตาโนริยา นางสาวกมลทิพย์ใจใหญ่ ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองและสาม ขั้นตอนการจัดกิจกรรม เรื่องบ่มอย่างไรให้ฉันสุกเร็ว มีทั้งหมด หก ขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การตั้งคำถาม รวบรวมความคิด ปฏิบัติการสืบเสาะ สังเกตและบรรยาย บันทึกข้อมูล สรุปและอภิปรายผล ขั้นที่หนึ่ง การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ในตอนเช้า คุณแม่ของฟ้าใส นำกล้วยน้ำว้าสุกมาให้คุณครู เพื่อเป็นอาหารว่างสำหรับเด็กๆ เด็กๆ เกิดความสงสัยอยากรู้ จึงได้สำรวจสวนกล้วยน้ำว้า แหล่งเรียนรู้บริเวณโรงเรียนบ้านผาฮาว คำถาม บ่มอย่างไรทำให้กล้วยสุกเร็ว เด็กๆ ได้ไปตัดกล้วยเพื่อนำมาใช้ในการทดลอง บ่มอย่างไรให้กล้วยสุกเร็ว จุดประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการที่ทำให้กล้วยน้ำว้าสุกเร็ว กล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ กล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ กล้วยน้ำว้าใส่กล่องดำ ครูได้แบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ศึกษากล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ กลุ่มที่สอง ศึกษากล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ กลุ่มที่สาม ศึกษากล้วยน้ำว้าใส่กล่องดำ ขั้นที่สอง การรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กๆและครูสนทนาร่วมกัน โดยครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กใช้ประสบการณ์เดิม เกี่ยวกับเรื่องการสุกของกล้วย โดยวิธีการต่างๆ พร้อมทั้งให้เด็กๆคาดคะเนคำตอบ ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กๆพูดคุยถึงวิธีการทดลองและสำรวจ พร้อมทั้งนำกล้วยมาหาคำตอบ เด็กๆร่วมกันสรุปวัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย แจ้งข่าวสารให้ผู้ปกครองรับทราบ เกี่ยวกับการทำโครงงาน ผู้ปกครองมีส่วนร่วม โดยให้เด็กๆนำอุปกรณ์มาจากบ้าน เช่น กระดาษ กระดาษฟอยล์ กล่องสีดำ และตะกร้า เด็กๆสนทนากันถึงลักษณะของกล้วย และช่วยกันแยกเป็นลูกๆ กลุ่มที่หนึ่ง กล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ การทดลองครั้งที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ การทดลองครั้งที่หนึ่ง กลุ่มที่สาม กล้วยน้ำว้าในกล่องดำ การทดลองครั้งที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง กล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ การทดลองครั้งที่สอง กลุ่มที่สอง กล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ การทดลองครั้งที่สอง กลุ่มที่สาม กล้วยน้ำว้าในกล่องดำ การทดลองครั้งที่สอง กลุ่มที่หนึ่ง กล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ การทดลองครั้งที่สาม กลุ่มที่สอง กล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ การทดลองครั้งที่สาม กลุ่มที่สาม กล้วยน้ำว้าในกล่องดำ การทดลองครั้งที่สาม กลุ่มที่หนึ่ง กล้วยน้ำว้าห่อกระดาษ การทดลองครั้งที่สี่ กลุ่มที่สอง กล้วยน้ำว้าห่อฟอยล์ การทดลองครั้งที่สี่ กลุ่มที่สาม กล้วยน้ำว้าในกล่องดำ การทดลองครั้งที่สี่ ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล ครูและเด็กๆ ร่วมกันสรุปวิธีการหาคำตอบ และวิธีการบันทึกผลข้อมูล ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล เด็กๆ เล่าวิธีการหาคำตอบ และวิธีการบันทึกผลการทดลอง เด็กๆ คาดคะเนผลการทดลอง สรุปผลการทดลองได้ว่า บ่มกล้วยน้ำว้าด้วยการห่อกระดาษสุกเร็วที่สุด